สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกุสุมาเทพรักษ์นะคะ อาจารย์จากคณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ วันนี้ค่ะเรามีเทคนิคดีๆมาแชร์กันนะคะ ว่าด้วยเรื่องการเล่าเรื่องนะคะ Storytelling เล่าเรื่องอย่างไรให้โดนใจ วันนี้มีเคล็ดลับง่ายๆค่ะ สี่ ดอเด็กมาฝากกันนะคะ ดอเด็กตัวที่หนึ่งค่ะ โดนใจ ดอเด็กตัวที่สอง ได้เป้าหมายนะคะ ดอเด็กตัวที่สามค่ะ ดึงฟิลคนฟังและดอเด็กตัวที่สี่นะคะ เด่นขยี้ส่วนสำคัญ ทำไมต้องโดน ต้องได้ ต้องดึง และต้องเด่น เรามาฟังรายละเอียดกันค่ะ มาที่เคล็ดลับดอเด็กตัวแรกกันเลยแล้วกันนะคะ โดนใจค่ะ โดนใจในที่นี้โดนใจใคร แน่นอนค่ะ เมื่อเราเล่าเรื่องเราก็ต้องโดนใจคนฟังใช่ไหมคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันโดนใจเขา เราก็ต้องทำการศึกษาก่อนนะคะ ว่าความสนใจของเขาเนี่ย เขากำลังสนใจเรื่องอะไรอยู่ เขากำลังมองหาสิ่งสำคัญอะไรในเรื่องเล่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องรู้จักคนฟังของเราก่อนนั่นเองค่ะ ถ้าเรารู้จักเขาแล้วเราก็จะเลือกเรื่องที่มันเหมาะสมกับความสนใจของเขามาได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ คุณเคยไหมล่ะคะ ฟังเรื่องที่คุณไม่ได้สนใจ แล้วคุณเกิดปฏิกิริยายังไงกับเรื่องเล่านั้นล่ะคะ แน่นอนช่วงต้นๆคุณก็ตั้งใจฟังดีใช่ไหมคะ แต่พอหลังจากนั้นคุณก็จะละความสนใจออกมาแล้วก็เลิกฟังในที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาเล่าให้โดนใจกันดีกว่า ยกตัวอย่างเช่นค่ะ สมมุติว่าคนเนี่ยสนใจเรื่องเล่าเกี่ยวกับการสังเกตนะคะ เกี่ยวกับการที่คนต้องมีทักษะรอบด้านต้องรู้จักสังเกต แล้วทักษะการสังเกตนี้มันนำไปสู่ประโยชน์ที่เขาจะได้รับจากเรื่องเล่านี้ยังไง ตัวดิฉันเองก็จะมีเรื่องเล่าอย่างเช่น เรื่องเล่าของตำรวจค่ะ มีเรื่องเล่าอยู่ว่าตำรวจนะคะ เขาก็ฝึกตำรวจด้วยกันค่ะ โดยการที่เขารับตำรวจใหม่เข้ามานะคะ แล้วก็ให้นั่งอยู่เต็มหอประชุมเลย แล้วก็มีตำรวจคนหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นครูฝึกตำรวจก็ยืนอยู่ที่กระดานดำข้างหน้านะคะ พอยืนอยู่ปุ๊บเขาก็บอกตำรวจทั้งห้องว่า จงจดตามเขา จดให้ทันนะ จดให้ได้ทุกตัว แล้วเขาก็จดใหญ่เลยค่ะ จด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  ตำรวจที่เหลือก็จดตามใหญ่เลยค่ะ ทำอย่างนี้อยู่เกือบครึ่งชั่วโมง สักพักค่ะ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เดินตัดห้องเข้ามาค่ะ แล้วก็เดินไปที่ตำรวจที่กำลังจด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 อยู่บนกระดาน แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ ผู้ชายคนนั้นก็ยื่นกระดาษบางอย่างให้กับตำรวจที่กำลังจดอยู่ตำรวจก็รับรับเสร็จเขาก็จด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 ต่อผู้ชายคนนั้นก็เดินออกจากห้องไปตำรวจคนนั้นก็ยังจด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 ต่ออีกครึ่งชั่วโมงค่ะและเมื่อจดเสร็จนะคะเขาก็หันมาถามตำรวจทุกคนค่ะคุณคิดว่าเขาถามตำรวจเหล่านั้นว่าอะไรคะ แน่นอนคุณอาจจะคิดว่าเขาจะถามตำรวจว่าเมื่อกี้ผมเขียนอะไรไปบนกระดานบ้างใช่ไหมคะแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่เลยค่ะคำถามของตำรวจคนนี้ก็คือเมื่อกี้นี้มีอะไรเกิดขึ้นกับผม มีใครเดินเข้ามาในห้องนี้ ใครคนนั้นเป็นเพศอะไร มีรูปพรรณสันฐานยังไงมีตำหนิอะไรไหมเขาใส่เสื้ออะไรกางเกงอะไรสีอะไรมีแผลเป็นหรือเปล่าเขาเดินเข้ามาเขาเดินด้วยความรวดเร็วหรือเดินอย่างช้าและเมื่อเขาเข้ามาถึงแล้วเขายื่นอะไรให้ผมเขายื่นด้วยมือข้างไหนและผมรับด้วยมือข้างไหนหลังจากนั้นเขาพูดอะไรกับผมหรือเปล่าถ้าคุณได้ยินเขาพูดว่าอะไรแล้วหลังจากนั้นเขาเดินออกจากห้องไปเขาเดินไปด้วยอาการอย่างไรเชื่อไหมคะตำรวจที่เหลือเนี่ยคำถามทั้งหมดนี้นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตำรวจที่เหลือตอบได้เพียงไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำค่ะ สุดท้ายตำรวจท่านนี้ก็เลยสรุปการสอนตำรวจเหล่านี้ว่า ท้ายสุดแล้วค่ะการเป็นตำรวจไม่ใช่เพียงแค่การมีสมาธิจดจ่อกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเท่านั้นแต่คุณจะต้องรู้จักสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นในปรากฏการณ์นั้นทุกอย่างเพื่อทำให้คุณเป็นคนที่มีความไวในการสังเกตแล้วก็มีความจับข้อเด่นๆของสิ่งที่เกิดขึ้นที่มันผิดปกติให้ได้เพราะนี่คือทักษะที่สำคัญของตำรวจค่ะ เห็นไหมคะเวลาที่ถ้าเรากำลังจะพูดคุยกับคนเพื่อให้เขามีทักษะการสังเกตที่ดีพอการใช้เรื่องเล่าแบบนี้ก็จะช่วยทำให้เขาเห็นภาพมากขึ้นว่าทักษะการสังเกตนั้นสำคัญแค่ไหนค่ะ คราวนี้มาที่ดอเด็กตัวที่สองค่ะได้ได้อะไรล่ะคะได้เป้าหมายค่ะในทุกเรื่องเล่าเราไม่ได้มุ่งหวังแค่ให้เกิดความเพลิดเพลินนะคะแต่เรามุ่งหวังให้เกิดการเจริญปัญญาด้วยการเจริญปัญญาก็คือถ้าคนเล่ามีเป้าหมายอะไรบางอย่างเรื่องเล่านั้นมันต้องสนับสนุนเป้าหมายนั้นด้วยนะคะยกตัวอย่างอย่างนี้ค่ะเวลาที่ตัวดิฉันเองนะคะมีสอนนะคะในคลาสใดก็ตามที่อยากให้คนเรียนเนี่ยมองเห็นประโยชน์ของการคิดให้รอบด้าน หรือแม้แต่ถ้าอยากจะลงมือทำอะไรแล้วอยากให้ลองศึกษาค้นคว้าเรื่องนั้นอย่างรู้ลึกรู้จริง ดิฉันก็จะใช้เรื่องเล่าเรื่องนี้ค่ะ เรื่องของนักธุรกิจกับการเลี้ยงแกะ นะคะ นักธุรกิจกับการเลี้ยงแกะเรื่องมันเป็นยังไงเหรอเรื่องมันมีอยู่ว่า นักธุรกิจคนหนึ่งค่ะเขามีความฝันว่าเขาอยากเลี้ยงแกะบนทุ่งหญ้านะคะบนภูเขาเนินเขาเขารู้สึกว่านี่เป็นความฝันของเขาเลยเขาก็เลย early ค่ะพูดง่ายๆ early retire รีบเกษียณก่อนแล้วก็เอาเงินทั้งหมดที่มีนะคะไปซื้อที่ดินที่มันเป็นเนินนะคะที่มันเป็นเนินเขาแล้วก็มีทุ่งหญ้าแล้วก็ไปซื้อแกะมาปล่อยมาเลี้ยง แรกๆเนี่ยมันเป็นไปตามความฝันเขามากๆเลยแล้วเขาก็ happy มากปรากฏว่า เลี้ยงไปเลี้ยงมาแกะอ้วนค่ะ เขาก็เลยบอกว่ามันช่างไม่น่ารักแล้วว่าแกะมันอ้วนเกินไปมันไม่สมส่วนนึกภาพนะคะหัวแกะตัวแกะหางแกะมันต้องเป็นป้องป้องป้องแต่มันมันกลมไปหมดเลยอ่ะเขาก็เลยไปสั่งเด็กเลี้ยงแกะว่าเธอต้องให้อาหารให้น้อยลงนะเพราะตอนนี้แกะอ้วนเกินไปแล้วแล้วมันไม่เป็นไปตามภาพที่ฉันอยากได้ คนเลี้ยงแกะก็เลยให้อาหารน้อยลง พอต่อมาเขาก็ยังรู้สึกว่าแกะมันอ้วนอีกเขาก็ไปสั่งเด็กเลี้ยงแกะว่าให้ให้น้อยลงอีกก็ปรากฏว่าเขาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแกะก็ยังอ้วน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 แล้วก็ลดอาหารไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งแกะตายค่ะ และเมื่อแกะตายเขาก็เพิ่งค้นพบความจริงว่าจริงๆแล้วแกะไม่ได้อ้วนเลยค่ะแกะแค่ขนยาวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น เรื่องเล่านี้อะค่ะมันจะได้เป้าหมายในเชิงว่าคนฟังจะรู้สึกว่าโหนี่เห็นไหม เขาไม่ได้ศึกษาก่อนเลยอะถ้าเขาศึกษาก่อนว่าแกะมันมีโอกาสขนยาวได้อะเขาจะไม่เสียแกะไม่เสียเงินลงทุนไม่เสียความฝันไปเลยแค่ต้องศึกษาให้ดีก่อนเท่านั้นเอง คุณจะพบว่าเรื่องเล่าแบบนี้ค่ะคุณต้องสะสมเอาไว้นะคะแล้วก็หาวิธีเล่าเพื่อให้มันได้ไปตามเป้าหมายที่คุณวางไว้ค่ะ มาที่ดอเด็กตัวที่สามค่ะดึงค่ะดึงอะไรล่ะคะ แหมเรื่องเล่าอ่ะนอกจากมันทำงานกับสมองแล้วนะคะสิ่งสำคัญคือมันต้องทำงานกับหัวใจค่ะเพราะฉะนั้นมันต้องดึงฟีลของคนฟังออกมาให้ได้นะคะหรือที่เราเรียกว่าดึงอารมณ์ร่วมของคนฟังออกมาให้ได้ และเราจะดึงอารมณ์ไหนของของคนฟังออกมาล่ะคะคุณก็ต้องจับวางอารมณ์คนฟังก่อนว่า ในจังหวะที่คุณจะเล่าเรื่องนั้นน่ะคุณอยากให้คนฟังอยู่ในอารมณ์แบบไหนอารมณ์ตื่นเต้นอารมณ์รักอารมณ์มีความสุขอารมณ์เศร้าอารมณ์ช็อกอารมณ์หวาดผวาคุณอยากได้อารมณ์ไหนคุณก็ต้องเลือกเรื่องเล่าให้มันเหมาะสมกับอารมณ์นั้นๆยกตัวอย่างค่ะอย่างดิฉันอยากจะเล่าให้ทุกคนรู้สึกตื่นเต้นนะคะอยากให้ตื่นเต้นนะดิฉันก็เลยจะเล่าเรื่องนี้ค่ะกางเกงในกับอียิปต์เออเรื่องมันเป็นยังไงบางท่านอาจจะเคยฟังแล้วก็ได้นะเรื่องมีอยู่ว่ามีบริษัทสองบริษัทค่ะส่งเซลล์ไปขายกางเกงในที่อียิปต์ค่ะ ปรากฏว่าเซลล์บริษัทที่หนึ่งค่ะวิ่งกลับมาบอกนายว่าแย่แล้วแย่แล้วนายแย่แล้วนายก็งงแย่อะไรเราขายกางเกงในไม่ได้หรอกทำไมล่ะก็คนอียิปต์เขาไม่ใส่กางเกงในอ่ะ นายก็บอกอ้าวเหรออ่าในขณะที่บริษัทที่สองก็วิ่งกลับมาเหมือนกันค่ะแล้วบอกว่าแย่แล้วแย่แล้วนายแย่แล้วอะไรแย่ โหคนอียิปต์ไม่ใส่กางเกงใน เจ้านายบอกเออแย่จริงๆ ไม่นะนายที่มันแย่คือเราจะรวยกันใหญ่แล้วเฮ้อนายก็งงก็เขาไม่ใส่กางเกงในแล้วเราจะรวยได้ยังไงล่ะเออ เซลล์ก็เลยบอกว่ารวยสินายเราก็แค่ไปทำให้เขาใส่ก็เท่านั้นเอง เห็นไหมคะ นี่คือการดึง feel เมื่อเราอยากให้เขาได้ feel ตื่นเต้นตื่นเต้น แล้วก็พลิกผันในตอนจบให้เกิดอาการช็อก จังหวะของการเล่าก็สำคัญนะคะ และเรื่องนะคะที่เราจะใช้คำใช้ moment การขยาย moment นะคะ สมมติเรื่องมันเป็นเส้นอย่างนี้ใช่ไหมเราจะดึงเอา moment ไหนมาแบบขยายเพื่อให้ได้ feel กับคนฟังล่ะ นั่นเป็นหน้าที่ของคนเล่าค่ะ มาที่ ตัวที่สี่นะคะ ดอเด็กตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เด่นค่ะ เด่นคือส่วนสำคัญมากนะคะ ในการเล่าเรื่องนะคะ ในการเล่าเรื่องเนี่ยเราต้องสามารถดึงส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยมาขยี้นะคะ หรือว่าขยายให้เห็นปรากฏการณ์ที่ชัดเจนขึ้น แล้วทำไมเราถึงต้องขยี้หรือขยายก็ต้องย้อนกลับไปที่ข้อสามเมื่อกี้นะคะว่ามันต้องใช้ในการดึง feeling ของคนฟังออกมาให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นทำยังไงให้มันเด่นล่ะ เราก็ต้องเอา เรื่องทั้งเรื่องเนี่ยมาคลี่ออกมาก่อน ว่ามันมีองค์ประกอบอะไร มันมีกี่ซีน มันมีกี่ฉากที่เราอยากเล่า มีภาพที่เกี่ยวข้องกี่ภาพ และเราก็ต้องเลือกค่ะนะคะ ว่าเรามีเวลาเล่าอยู่กี่นาที เราก็แค่เลือกว่าเราจะเอาซีนไหนมาทำให้มันเด่นนะคะป้องจะยกตัวอย่างเรื่องเล่านี้นะคะ เรื่องเล่านี้มีอยู่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เขาพยายามฆ่าตัวตายตลอดเลย เขารู้สึกว่าเขาไม่มีค่าอะไรนะคะ คุณแม่เขาก็เลยพยายามที่จะรักษาเขานะคะ จนกระทั่งขณะที่เขาถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล เขาก็ยังพยายามที่จะฆ่าตัวตายอีก คุณแม่ก็เลยต้องส่งเขาไปที่ต่างประเทศ ในขณะที่เขาอยู่ต่างประเทศนั้นนะคะ หมอก็ได้ทำการสะกดจิตเขาเพื่อจะดึงความจริงออกมาว่าเพราะอะไรผู้หญิงคนนี้ถึงอยากฆ่าตัวตายตลอดเวลานะคะ เรื่องก็มาปรากฏตรงที่เขาพบว่าผู้หญิงคนนี้ในวัยเด็กนะคะ ช่วงประมาณ สามถึงสี่ ขวบ ถูกคุณแม่พูดคำหยาบคายใส่หน้า แล้วเขารู้สึกว่าคำหยาบคายนั้นน่ะมันทำให้เขาเจ็บ และทำให้เขารู้สึกว่าเขาไร้ค่า เมื่อเขารู้สึกไร้ค่า เขาก็เลยไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ไปทำไม มันก็เลยทำให้เขาฆ่าตัวตายตลอดเวลานะคะ แต่ว่าเขาทำไม่สำเร็จนะคะ เพราะว่าก็จะมีคนห้ามเขาไว้ได้ตลอด เมื่อหมอรู้ดังนี้ค่ะ หมอก็เลยจัดการโทรตามคุณแม่ค่ะ ให้ไปหาในสถานบำบัดแห่งนั้น ในสิ่งที่สำคัญก็คือคุณหมอก็จำลองสถานการณ์ค่ะ โดยทำ role play นะคะ ให้คุณแม่นะคะ จับมือผู้หญิงคนนี้ แล้วก็มองไปในตาของเขา แล้วก็พูดประโยคที่ว่า แม่ขอโทษ แม่ไม่รู้จริงๆ ว่าแม่พูดอะไรลงไป แม่ขอโทษ ทั้งหมดมันเป็นความผิดของแม่เอง มันไม่ใช่ความผิดของหนูเลย แล้วแม่รักหนูสุดหัวใจ เมื่อพูดจบค่ะ เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ร้องไห้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยฆ่าตัวตายอีกเลย นี่คือเรื่องเล่านะคะ ที่ตัวดิฉันเองมักจะเอามาใช้ในการสอนเรื่องการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ เวลาที่เราอยากให้คนเรียนรู้ว่าทุกคำที่ออกจากปากเรามีผลกระทบต่อผู้อื่นเสมอ แม้ว่ามันจะออกมาเพียงไม่กี่เสี้ยววินาที แต่มันส่งผลกับคนทั้งชีวิตได้ แล้วเรื่องเล่าแบบนี้แหละค่ะ นอกจากมันจะโดนใจแล้ว มันมีซีนนะคะที่มันสามารถดึงออกมาทำให้มันเด่นขึ้นมา ซึ่งเมื่อกี้นี้คุณจะพบว่าสิ่งที่ดิฉันดึงออกมาให้เด่นก็คือซีนที่ตอนคุณแม่จับมือเขามองตาเขาแล้วพูดกับเขา เพราะอะไรดิฉันถึงเลือกตรงนี้มาทำให้มันเด่น ก็เพราะว่ามันเป็นส่วนสำคัญที่มันจะพลิก พฤติกรรมหรือพลิกสถานการณ์ของเรื่องเรื่องนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ฝากนะคะ ถ้าอยากทำเรื่องไหนให้มันเด่น ลองดูค่ะว่าฉากเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์ใดตรงไหนที่มันเริ่มเป็นจุดเปลี่ยนของเรื่อง ตรงนั้นแหละค่ะ เราเรียกว่าจุดพีคหรือว่าจุดที่มันเร้าใจจุดสูงสุด เราก็ดึงออกมาทำให้มันเด่นขึ้นได้ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับเทคนิค สี่ ดอเด็กในการเล่าเรื่องค่ะ ก็ทวนกันอีกครั้งนะคะ อันที่หนึ่งค่ะ เล่ายังไงให้โดนใจนะคะ โดนใจผู้ฟังก็ต้องรู้จักผู้ฟังก่อนนะคะ อันที่สองค่ะ เล่ายังไงให้ได้ตามเป้าหมาย เพราะฉะนั้นคนเล่าเรื่องต้องรู้ก่อนนะคะว่าเรามีเป้าหมายในการเล่าเรื่องนี้เพราะอะไร วิธีเช็คง่ายๆค่ะ เมื่อคุณฟังเรื่องเล่าของตัวเองจบแล้ว คุณต้องถามตัวเองว่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรนะคะ ถ้าคุณรู้แล้วนั่นแหละค่ะ เป้าหมายของคุณมันตรงกับที่คุณตั้งเป้าไว้ก่อนเล่าไหม ถ้ามันตรงก็บิงโกค่ะนะคะ อันที่สามค่ะ คุณสามารถดึง feeling หรือดึงความรู้สึกคนฟังได้ไหม อันนี้คุณก็ต้องเอาเรื่องมาตีก่อนนะ แล้วถามตัวเองก่อนว่าคุณอยากจะจับวางความรู้สึกคนฟังให้อยู่ในอารมณ์แบบไหนนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ อันสุดท้ายคือทำให้มันเด่น เมื่อคุณอยากจะดึง feeling เขาได้ คุณก็ต้องรู้นะคะว่าฉากไหนสถานการณ์ไหนที่มันเป็นจุดพลิกผัน เป็นจุดที่มันเป็นจุดพีคของเรื่องที่คุณจะทำให้มันเด่นขึ้นได้ ถ้าคุณทำได้ครบทั้งสี่ดอเด็กนี้ รับรองค่ะ การเล่าเรื่องของคุณจะโดนใจผู้ฟังแน่นอนค่ะ